ถ้ามีอะไรอ่ะก็บอกได้นะ
อุ้ยพายน่ารักจังเลยอ่ะเราคงไม่ต้องใช้น้ำมันพายก็ได้แล้วมั้งคือความหล่อของเราอ่ะเขาทำให้สาวหลงแล้วเว้ย
ยันกันผีอะพกเอาไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ
หัวหน้าทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะนี่เผื่อฉันบ้างปะ
ต้องลองใช้ซะหน่อยละ ว่าแต่จะใช้กับใครดีนะ
พายเรารักเธอนะ
อุ๊ยเขินนะเราก็รักเธอเหมือนกัน
แต่จริงๆฉันจะเข้าสิงใครก็ได้เช่นแก
เฮ้ยตกแล้วทำไมวะเจ็บนะเว้ย
ฉันว่าน่าจะเป็นยายบ็อกเกอร์เขาสิงแล้วอ่ะ
โอ๊ยตบเราทำไมอ่ะ
พวกแกจะต้องถูกเกลียดเหมือนฉัน แล้วก็ตายยังไม่มีใครสนใจ
เราก็งงอะว่าชุดเราหายไปไหนเนี่ยอยู่ๆเราก็ตื่นมาเป็นสภาพแบบเนี้ยฟาร์มนี่นายจำอะไรไม่ได้เลยเหรอก็จำไม่ได้สิ
ไม่รู้ดิโอ้โหดูดิ น้ำมันพรายสีเหลืองใช้เพื่อดึงดูดความรักทำให้ผู้ที่ได้รับเกิดความหลงใหลในตัวผู้ใช้
พอตเตอร์ น่ารักเลยอ่ะดูสิ
ใช่ไหม
เธอหล่อมากเลยอ่ะพอตเตอร์แถมยังน่ารักอีกด้วยอ่ะ
พอตเตอร์ หล่อจังเลยนะเนี่ย หล่อจังเลยนะเนี่ย หล่อที่สุดเลยอ่ะ
พอตเตอร์ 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 พอตเตอร์
พอตเตอร์ พอตเตอร์ พอตเตอร์ เป็นไรของแกวะ
เปล่าอะไม่ได้เป็นไร
เป็นไรของแกวะเนี่ยโถ่ย
เอาไงดีวะ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉันอะจะเอาไปใช้ก่อน
เฮ้ยไม่ได้ดิฉันต้องเอาไปใช้ก่อน
เอางี้ไหม
ไม่
ฉันยังไม่ได้พูดเลย
ก็แกพูดมาทีไรเข้าข้างตัวเองทุกที
แล้วแกจะเอาไงนี่ก็จะกลับบ้านกันแล้วแกไม่ใช่เอากลับบ้านก่อนเหรอวะฉันอะจะดูแลให้อย่างดีเลย
ไม่ เห็นไหมจะพูดทีไรก็เข้าข้างตัวเองทุกที
แล้วแกจะเอาไงวะ
ก็ซ่อนมันไว้ที่ห้องสมุดไง
เออก็ดีเหมือนกัน
มาฉันซ่อนเอง
ไม่ได้ฉันต้องรู้ด้วยสิว่าแกซ่อนไว้ตรงไหน
ก็เอาสิไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยเนี่ยฉันซ่อนตรงนี้ ตรงนี้ไง เป็นไงฉันฉลาดไหม
ฉลาดมากเยี่ยมไปเลย ดีเลยพรุ่งนี้ฉันจะมาเช้าๆและฉันขอลองใช้ก่อนเลยละกัน
เฮ้ยไททัน แกทำหน้าช่วยๆอีกแล้วอ่ะนี่แกต้องคิดอะไรไม่ดีสักอย่างแน่ๆเลย
อะไรของแกวะเพอเจอร์ไปเหอะไอเตอร์กลับบ้านดีกว่า
เออ เฮ้ยแต่หน้าแกอะดูเหมือนมีแผนการร้ายสักอย่างแน่ๆ
แกคิดมากไปเองหรือเปล่าไอเตอร์หน้าฉันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ
เออกลับบ้านกันเถอะ
เออไปเก็บกระเป๋าในห้องเรียนก่อนดีกว่าไป
เออไป
เตอร์ แกว่าพวกนี้มันดูแปลกๆวะ
เออฉันก็ว่าพวกมันแปลกๆนะ ทำไม
เออถามก็ได้วะเฮ้ยพวกนายเป็นอะไรกันวะทำไมเป็นตัวแปลกๆอ่ะ
เออ
เปล่าไม่ได้แปลกซะหน่อย
เฮ้ยไอ้ก้าว่าแต่น้ำพระฉันนี่
เออเรารู้แล้วเราขอยืมกลับบ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคืนแล้วกัน
เออก็ได้รักษาให้ดีด้วยพรุ่งนี้มาคืนด้วยแล้วกัน
เตตันไปส่งเราด้วยดิ
เออได้ดิ
เตอร์ไปส่งเราด้วยดิ
ไอซี
เออตั้นนายส่งเราด้วยดิ
โหเตอร์นายก็ไปส่งเราด้วยสิโหอะไรวะเราไปส่งอาหน้าแล้วไม่เอาหรอกนะไปส่งเราหน่อย
ตั้นไปส่งเราหน่อยได้ไหมนะนะ
นะ ได้ไหม นะ
นะ
ขอร้องเลย
เออก็ได้วะเดี๋ยวไปส่งทั้งหมดนี่แหละ
เออก็ได้วะถ้ามันอยากกลัวผีอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดดิเดี๋ยวก็มาจริงหรอกพอแล้วไปกันเถอะไป
เฮ้ยเอาไงดีไม่อยากจะมาวินเลย ไอ้บ้านั้นก็ชอบแกล้งเราเฮ้ยเมื่อก่อนไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย
พาย โชคดีจังเจอสาวสวยประจำโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลย เข้าไปหวานเสน่ห์ดีกว่า
เฮ้ยแล้วไหนจะมีครูแบทที่รู้ความลับเรื่องเราอีก เอาไงดีวะจะปิดความลับเรื่องนี้ยังไงดี
พาย
พอตเตอร์เล่นอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย
หายไปไหนมาเหรอช่วงนี้ไม่ค่อยมาโรงเรียนเลยนะ
คือเราไม่สบายอ่ะช่วงเนี้ยโรงเรียนมีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรอัปเดตบ้างปะ
ก็มีอยู่นะ
เรื่องอะไรเหรอเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ช่วงนี้เธอก็ลองตัวหน่อยละกัน เรื่องเพื่อนแกล้งอ่ะคือเราเองที่ไม่ได้มาโรงเรียนก็เพราะว่าโดนเพื่อนแกล้งนี่แหละพาย
ฮะ นี่เธออย่าบอกนะว่าเธอโดนมาวินแกล้ง
เฮ้ย เธอรู้ได้ไงอะเลยยังไม่ได้บอกเธอเลยนะว่าโดนมาวินแกล้ง
อ๋อเปล่าเราแค่เดา ก็เราเห็นว่านายอะตัวเล็กแล้วมาวินอะตัวใหญ่ มันน่าจะชอบแกล้งแหละมั้ง
มันก็ใช่มาวินนั่นแหละ เราไม่นึกเลยว่าหลังๆมานี่มาวินมันเปลี่ยนไป มันก็ชอบแกล้งชอบเล่นแรงกับเราอะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ก็มันนิสัยไม่ดีไง เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว เราว่ามันอะนะโรคจิตด้วยซ้ำนิสัยชอบแกล้งคน โดยเฉพาะที่มันอะชอบแกล้งผู้หญิง คนที่ตัวเล็กกว่ามันหรือคนที่ไม่มีทางสู้
ดูดูไป เธอก็รู้เรื่องของมันเยอะเหมือนกันนะ เธอไปรู้มาจากไหนเหรอว่ามันอะเป็นคนแบบนั้น
อ๋อ ไม่หรอก เราแค่เดาอะบางทีนะคนเราอะหน้าตาซื่อๆแต่พฤติกรรมจริงๆอะอาจจะเป็นคนชั่วก็ได้นะ
เออ ก็จริง หน้าตามันก็ดูเรียบร้อย อย่างกับนักเรียนดีเด่น แต่แกล้งกันเจ็บๆ เหมือนพวกโรคจิตหัวรุนแรง
นี่พอตเตอร์ ถ้ามีเรื่องอะไรแปลกๆอะมาเล่าให้เราฟังอีกนะ เราดูดูเธอแล้วอะเธอน่าจะเป็นคนที่ฉลาด น่ารัก แล้วก็รู้เรื่องคนอื่นไปทั่วด้วยอะ ถ้ามีอะไรอะก็บอกได้นะ
ได้สิ ถ้ามีอะไรนะ เราจะบอกเธอทุกเรื่องเลย อุ้ยพาย น่ารักจังเลยอ่ะ เราคงไม่ต้องใช้น้ำมันพายก็ได้แล้วมั้งแค่ความหล่อของเราอ่ะ เขาทำให้สาวหลงแล้วเว้ย
ไปงั้นไปโรงเรียนได้ละ เดี๋ยวสาย
แหมพาย เราหล่อจนอดใจไม่ได้เลยละสิ ไม่เห็นจะต้องพึ่งน้ำมันพายเลย
แหม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะอีอ้วน อยากได้ใจไป ฉันก็แค่ทำดีหลอกใช้แกนั่นแหละ เพราะฉันน่ะก็ต้องใช้ประโยชน์จากแกอีกเยอะ ไปจ้ะพัตเตอร์ ยิ้มอะไรอยู่ได้
ฮะ จริงเหรอ ยายผีกระโปรงแดงมันก็คือบล็อกเกอร์หัวกล่องที่พวกแกเคยแกล้งอะนะ
อืม
ใครจะไปรู้ว่าโลกกลมขนาดนี้ ถ้ารู้ว่าตายไปแล้วเฮียนอะตอนนั้นคงไม่แกล้งหรอก
ใช่หน้าวัวชะมัดเลย และอีกอย่างนะ มันเข้าสิงวัว แล้วก็ตบหน้าเรา ยังเก็บอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ ตอนที่เข้าสิงเราอ่ะ ฉันก็จำอะไรไม่ได้นะ
เออ แล้วฟาร์มอะ
สงสัยจะกลัวจนลาเรียนไปแล้วมั้งลายนั้นอะโดนเข้าสิงมากกว่าคนอื่นเลย
อาน่าแสดงว่ายายผีนั่นน่ะยังอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไม่รู้อะหรือว่าจะอยู่หรือเปล่า เออ ฉันพกยันติดตัวไว้ด้วยนะ ยันกันผีอะพกเอาไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ
วาน่าทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะนี่เผื่อฉันบ้างป่ะ
นี่ไงเอาไปเลย ฉันมีหนึ่งอันพอดีอะ
โอ้โห ขอบใจนะน่า
เอาแล้วของเราอ่ะ
เอ้ามันมีแค่นี้หมดแล้วอ่ะออสการ์
ถูกเว้ยไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็พกพาตะกันอยู่ จะว่าไปก็ยังไม่อยากคืนมันเลยว่ะเรากลัวเกินไป
เออรุดแล้วเธอไม่กลัวบ้างเหรอ
ฉันไม่กลัวหรอกแก เรื่องที่พวกแกเล่าอ่ะมันอาจจะเหลือเชื่อไปหน่อย
แก แต่มันคือเรื่องจริงนะ
เออนะพวกเราไม่ได้มีความแค้นอะไรกับผีซะหน่อย มันคงไม่ทำอะไรฉันหรอก
แก ระวังไว้บ้างก็ดีนะ ดูเราดิ ขนาดเรายังไม่เคยทำอะไรผีเลยอะแต่ผีก็เข้าสิงเรา
นั่นมันของแกไง ถ้าของฉันนะ มันต้องระดับเวล 99
โอ้ย ก็ไม่เอาตันไปเลยสิจ๊ะโถ่
เออ นี่พอตเตอร์ เธอช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าวันนี้มีใครไม่มาบ้าง
แล้วสิจ๊ะได้ยินแล้ว แต่วันนี้ไม่มีมาวิน ไม่มีบักบุ้งเฮ้ย ไม่มีไททันนี่หว่า ตัวการดีของเราเลย จะได้ลองใช้น้ำมันพรายซะหน่อย แต่จะลองใช้กับใครดีวะ
ว่าไงล่ะพอตเตอร์ ใครไม่มาโรงเรียนบ้าง
อ๋อ ก็ไม่มีมาวิน แล้วก็เสีย
ฮะ มาวินไม่มาเหรอ โอเค แค่นี้แหละ ฉันเข้าห้องได้แหละ
อ๋อ โอเคงั้นไป
อะไร ทำไรอะเข้าห้องได้แล้ว
เฮ้ย วันนี้พายมาเหรอวะ หลบหน้าเราอยู่ตั้งหลายวัน กว่าจะมาโรงเรียน มีเรื่องจะต้องเคลียร์กันสักหน่อย
มาวิน นี่นายจะแกล้งอะไรเราอีกอะ
เปล่า ครั้งนี้เราไม่ได้มาแกล้ง แต่เราแค่อยากมาคุยอะ
มาวิน เราขอร้องเถอะเธอเลิกแกล้งเราเถอะ เลิกทำร้ายเราเลิกแกล้งเราเถอะ เออ แล้วก็ลบคลิปเราด้วยนะ ขอร้องเถอะนะ เราว่าแล้วเนี่ย
ถ้าแค่ไหวแล้วมันจบง่ายๆอย่างนั้นอะแต่มันไม่สมกับที่เธอมาเล่นกับความรู้สึกของเรา
มาวินแต่เรื่องของเรามันจบไปตั้งนานแล้วนะ จบไปตั้งแต่โรงเรียนเก่า เธอพอสักทีเถอะนะ
ไม่ แต่มันไม่พอสำหรับเธอ เธอต้องโดนมากกว่านี้
แต่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอรักเราไง แค่นี้ให้อภัยเราไม่ได้หรอ ขอร้องเถอะนะมาวิน เห็นแก่ความรักเราเมื่อก่อนเถอะ
ให้อภัยเหรอพาย เธอลืมไปแล้วเหรอว่าเธอทำอะไรกับเราไว้ เมื่อก่อนอะฉันรักเธอมากนะพาย พาย
มาวิน
พาย เรารักเธอนะ
อุ๊ยเขินนะ เราก็รักเธอเหมือนกัน ฉันเบื่อเธอ เธอมันดีเกินไป
เราขอโทษ ไม่ชอบใช่ไหม คนที่ดีเกินไปอ่ะ นี่ไงโปรตีน กินเข้าไป
ไม่ หยุด อ้าวอ้ายหยุด หยุด อ้าย เฮ้ย อ้ายเจ็บไม่
กินไป
ไม่อ้ายเอา
กิน
ไป
มานี่
ไปฉัน ไปอ้าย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  อ้ายอ้ายไปนะมาวิ
โอ้ my god นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย